ถนนแห้ง ฝุ่นเยอะ EEP แก้ยังไง ไปดู ปัญหาฝุ่นในท้องถนนแก้ยาก ถึงรู้ว่ายาก แต่ EEP ก็พยายามทำเพื่อพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบๆพื้นที่ตั้งของเรา รถคันน้อยๆ หน้าตาน่ารักคันนี้ ที่ประเทศอิตาลีเขาใช้ดูดฝุ่นตามถนนเล็กๆในชุมชนกันด้วยนะ EEP นำเข้ามาทดลองใช้งานวิ่งดูดฝุ่นบนถนนภายในพื้นที่ของเรา ที่ใครๆก็พากันเรียกว่าบ่อขยะแพรกษาใหม่นั่นแหละ ปรากฏว่ามันช่วยลดฝุ่นที่ถนนได้ในระดับหนึ่งทีเดียว เราเลยพาเจ้ารถปุ๊กปิ๊กน่ารักคันนี้ออกให้บริการดูดฝุ่นบนถนนสาธารณะ ในพื้นที่ชุมชนละแวกหน้าที่ทำการเทศบาลเมืองแพรกษาใหม่ ไปจนถึงหน้าศาลเจ้าพ่อโคกพร้าว และถนนภายในหมู่บ้านกล่อมพิรุณ เป็นการเสริมการทำงานของรถดูดฝุ่นของเทศบาลเมืองแพรกษาใหม่อีกทางหนึ่ง เราหวังว่าสิ่งที่เราทำจะพอช่วยบรรเทาปัญหาฝุ่นบนท้องถนนฟุ้งกระจายลงได้บ้าง และชาวบ้านละแวกใกล้เคียงที่ตั้งของบริษัทเราจะบรรเทาความหงุดหงิดรำคาญจากปัญหาฝุ่นบนท้องถนนฟุ้งจนบางคนแพ้ฝุ่นหายใจไม่สะดวกลงได้บ้างเช่นกัน ด้วยความใส่ใจต่อสุขภาพของประชาชน รอบพื้นที่ตั้งของบริษัทเรา EEP ยึดมั่นในจริยธรรมในการดำเนินธุรกิจและอยู่ร่วมอย่างเป็นมิตรกับชุมชน